สำหรับเพื่อนช่างนะที่รื้อออกมานะฮะลูกปืนวางตรงไหนวางให้ตรงตอนรื้อออกมาเนี่ย ถ่ายรูปเก็บไว้นะครับ จำไม่ได้หรอกต้องจดเอา สำหรับ FC นะฮะที่โทรสอบถามเรื่องสมองเกียร์นะครับผมจะบอกอะไรให้ อยู่หนึ่งอย่างจะได้ไม่ต้องเสียเงินซ้ำซ้อนนะครับ การเสียเงินซ้ำซ้อนก็เป็นค่าใช้จ่ายก็เรียกเบี้ยหัวแตกนะครับ คือเกียร์มีอาการกระตุกเนี่ยถ้าเช็คโค้ดแล้วมันเกี่ยวกับสมองเกียร์นะแนะนำให้เปลี่ยนเลยนะไม่ต้องไปซ่อมหรือล้างนะครับ เพราะ สมองมันเสียไปแล้วนะครับถ้าเราจะล้างทำความสะอาดหมายความว่า 1ไม่มีโค้ดเกี่ยวกับสมองเกียร์ 2เกียร์ไม่มีอาการกระตุกนะครับ ถ้าเกียร์มีอาการกระตุก ไปล้างนะฮะไม่หายเสียเงินฟรีครับ มันจะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้ที่เกิดปัญหาบ่อยในรถยนต์รุ่นนี้นะฮะก็คือตัว ปลั๊กสมองเกียร์หรือว่า lead frame ที่เขาเรียกกันนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ หน้าตา lead frame ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะถ้ามันมีโค้ดเกี่ยวกับ lead frame นะครับก็คือ สมองเกียร์ของเราเนี่ย มันสามารถซ่อมได้นะฮะแต่ถ้าไม่มีโค้ดเกี่ยวกับ lead frame ไปรื้อล้างทำความสะอาดก็เสียค่าบริการเฉยๆนะครับจบนะ